ธรรมไม่มีคำว่าลำเอียง ขณะยังมีกิเลสหนาๆ ไม่ว่าใครๆ รู้ไม่ได้ทั้งสิ้น แม้พระพุทธเจ้าก็ยังรู้ไม่ได้ ขณะจะรู้และขณะรู้ กิเลสต้องเบาบาง และกิเลสต้องหมดสิ้นไปจากใจ เพราะธรรมปฏิบัติสังหารทำลาย ฉะนั้นท่านจึงสอนให้อบรมฝึกฝนจิตใจ ชำระจิตใจ ซึ่งเป็นการชะล้างกิเลสในขณะเดียวกัน จนกิเลสสิ้นจากใจแล้ว ย่อมรู้ได้ทุกคน เพราะ ธรรมไม่มีคำว่าลำเอียง บันทึกธรรม หลวงปู่ขาว อนาลโย